เติมเงินอัตโนมัติไม่ถึง 1 นาที เลือกที่เมนูฝากเครดิต เลือกธนาคารและระบุจำนวนเงินที่ต้องการเติม อย่างเช่น 1,000 จากนั้นกดตกลง โอนเงินพร้อมเศษสตางค์ที่ระบบกำหนดให้ ใส่เวลาให้ตรงกับในสลิป จากนั้นเลือกปุ่มบันทึกแจ้งฝาก ระบบจะทำการฝากอัตโนมัติไม่ถึง 1 นาที เรียบร้อยแล้วค่ะ วิธีการถอนเครดิต เลือกเมนูถอนเครดิต จากนั้นระบุจำนวนเงินที่ต้องการถอน อย่างเช่น 1,000 บาท แล้วกดปุ่มแจ้งถอนเครดิต รอระบบถอนเงินอัตโนมัติสักครู่ ถอนเครดิตเรียบร้อย ง่ายนิดเดียว